ทำนะ ข้าวเหนียวไก่ย่างตำถั่ว ครับผม ก็มาพบกันเช่นเคย วันนี้ก็นึ่งข้าวเหนียวอยู่นะครับ วันนี้ก็จะทำเมนูง่ายๆนะครับ ไก่ย่างนะครับข้าวเหนียวไก่ย่าง แล้วก็ ทำง่ายๆเลย เดี๋ยวทานคู่อะไรก็ชมกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะอันนี้ก็นึ่งข้าวเหนียวรอก่อนนะครับ ก็ขั้นแรกเลยก็เดี๋ยวไปดูวิธีการหมักไก่ก่อนครับ ไก่สูตรนี้ก็หมักเข้าเนื้ออร่อยนะครับ ผมย่างทานบ่อยนะครับ ก็ฝากกันเอาไว้ ก็เดี๋ยวไปหมักไก่ก่อนนะครับผม พริกไทย กระเทียม รากผักชี โขลกให้ละเอียดเลย โอเคแค่นี้เดี๋ยวไปหมักไก่กัน นี่ที่เราโขลกไว้ก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปอันนี้ประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไป น้ำมันหอยสัก2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชสัก1 ช้อนโต๊ะ นะครับผม น้ำตาลปี๊บ1 ช้อนนะครับ1 ช้อนโต๊ะใส่ลงไป ผงชูรสใส่ลงไป นี่เกลือป่นประมาณสัก1 ช้อนชานะครับ อันนี้จะเข้าเนื้อเลยคือโดยไม่ต้องมีน้ำจิ้มเลยนะครับแล้วก็ อันนี้คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่เข้ากันเรียบร้อยเราก็เอาไก่ที่เตรียมไว้นี่ครับไก่ที่เตรียมไว้ก็จะมี2 น่อง เนี่ยได้มา2 ปีก2 น่องนะครับก็ เอาลงไปหมักไว้นะครับผม อันนี้ก็คลุกเคล้าให้เขาเข้าไปในเนื้อหน่อยนึงนะครับ อันนี้เราจะหมักไว้สัก1 ชั่วโมงให้เขาเข้าเนื้อนะครับจะได้อร่อยนะครับเดี๋ยวเราก็ ไปทำ ขั้นตอนอื่นต่อนะครับผม นี่ครับไก่ที่เราหมักไว้นะครับรับประกันสูตรนี้เข้าเนื้อหมักไว้1 ชั่วโมงอร่อยไม่ต้องมีน้ำจิ้มเลยจะทานคู่กับส้มตำก็ได้ตำอะไรก็ได้นะครับผม นี่เดี๋ยวก็มาย่างกันเลย ย่างไฟอ่อนๆนะครับถ้ามีกระมังเก่าๆอย่างเงี้ยลองให้มันห่างนะครับมันก็จะดีนะครับผม แต่ย่างชิดไปเดี๋ยวเขาจะ สุกแต่ข้างนอกข้างในไม่สุกนะครับผมก็เดี๋ยวดูเป็นสเต็ปไปนะครับผม โอเคก็ย่างเหลืองประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก็ ลงไปจัดจานกันนะครับผมนี่โอเค ครับย่างไก่เสร็จแล้ววันนี้ก็จะพอดี จะตำถั่วแล้วกันวันนี้มะละกอไม่มีนะครับก็ตำถั่วแล้วตำแบบตำไทยนะครับวันนี้ตำไทยแบบใครทานปลาร้าไม่ได้หรือทานปลาร้าแล้วแพ้ปลาร้านะก็นำเสนอตำไทยนะครับผมก็มาลงมือกันเลย อันนี้ก็พริกกระเทียมพริกก็เผ็ดตามชอบเลยนะครับผม นี่น้ำตาลปี๊บนะครับตำไทยก็ใส่น้ำตาลปี๊บไป หวานมากหวานน้อยก็ตามชอบเลยอันนี้ ใส่ไปก่อนเพื่อไปโขกเข้ากับไอ้นี่นะครับเขาจะได้เข้ากัน นี่ หลังจากนั้นก็ถั่วเราหั่นไว้แล้วอันนี้ เราก็ โขกถั่วสักนิดนึงเพื่อให้เขา แตกแล้วก็รสชาติเข้าเนื้อนะครับ โอเค นี่มะเขือเทศ ใส่ลงไป น้ำมะขามเปียกนะครับอันนี้ก็ ไม่มีน้ำปลาร้าเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกไป นี่ใส่ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ไปเลยเยอะๆนะครับผม น้ำปลาใส่ลงไปสัก2 ช้อนครับ บีบมะนาวลงไป อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะชอบเปรี้ยวก็ใส่ลงไปอันนี้ ผมใส่ลูกนึงเลยผมชอบทานเปรี้ยวๆนะครับ เปลือกใส่ไปด้วย ผงนัวหรือผงชูรสใส่ลงไปโอเค อันนี้ก็ชิมรสเราเองนะครับ ชอบแซ่บแบบไหนรสชาติแบบไหนก็อันนี้แล้วแต่เราอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายก็ วันนี้ไม่มีถั่วลิสงนี่แต่มีนี่ นะครับนี่เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับมันเหมือนกันนะครับ ใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย นี่ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูข้าวเหนียวไก่ย่างวันนี้ก็ไม่ได้ทานคู่กับส้มตำนะครับก็ทานคู่กับตำถั่วตำไทยนะครับนี่ ตำถั่ว สีสันเป็นไงจี๊ดจ๊าดนี่ไก่ย่าง ข้าวเหนียวนะครับ ก็ เดี๋ยวไปชิมกันเลย มาครับผมเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนู ตำถั่วนะข้าวเหนียวไก่ย่างอันนี้ก็ ย่างขายก็ได้นะครับสูตรนี้ข้าวเนื้อน้ำจิ้มไม่ต้องเลยนะครับมาลุยกันเลย นี่ขั้นแรกนี่ตำถั่วก่อน วันนี้ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะสูตรเด็ด ไม่มีถั่วลิสง ข้าวเหนียว ไก่ย่าง ย่างฉ่ำๆ ฉ่ำๆเลย มือ บ้านๆ ข้างใน มันฉ่ำอยู่ พอดีเลย หมด อันนี้ กินกับส้มตำตำปลาร้าตำไทยได้หมดนะวันนี้ พอดีอุปกรณ์มีตำไทย ตัวนี้อร่อย ชอบกินตรงปีก เนื้อมันแน่น ผักไม่ต้องมีแก้มแบบเพราะว่า <laughs> ผักอยู่แล้ว ข้าวเนื้อ สุดยอดเลย น้ำจิ้มไม่ต้อง ย่างสองคนย่างสี่ชิ้น ไม่หมดหรอก <laughs> ข้าวเนื้อ แต่เข้าเนื้อมากหมักไว้ชั่วโมง เหมือนเดิมเหงื่อท่วม กินอาหารตอนเที่ยงมื้อเที่ยงนะมื้อนี้ ผมย่างแต่เช้า ตั้งแต่มันหยุดวันนี้ทำมื้อเที่ยง นั่นแหละนะบ้านๆง่ายๆเนื้อฉ่ำๆ สุดยอด โอเคครับก็ฝากกันไว้อย่าลืมนะชอบก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับครับก็เอาไปย่างทานกันนะครับอันนี้สูตรหมักก็เอามาฝากกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ